สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ใน IG Story ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต เป็นภาพบรรยากาศครอบครัว พ่อแม่ลูกคุณแม่โดนตัวไหนมาถึงได้ขำขนาดนี้ น้องไรอันโพสต์ไว้ใน IG ครับทุกคน เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
สมาธิ
ฮึบฮึบตั้งสมาธิ
ทำสมาธิ ทำสมาธิ เธอนึกสภาพดิฉันดูดน้ำ โอ๊ะ
อย่าเพิ่งกิน
แม่หัวเราะแย่มาก
รอให้นี่ก่อนรอให้หายก่อน
สมาธิต้องมา กินปุ๊บ
อย่าเพิ่งกินนะ
หัวเราะเหมือนแก๊สรั่วเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวพูดออกมา อืม
ยิ่งกว่าอีกนะ ขอ น้ำมัน โอ้ยไม่ไหว
มีสติ
ฮะ
มีสติ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย